สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดวิชาคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ หนึ่ง โจทย์ถ้วนนะครับ คลิปนี้เราจะมา integrate x กำลังสองส่วนด้วย square root ของ เก้าลบ x กำลังสอง dx กันนะครับ จากข้อสังเกตนะครับเก้าลบ x กำลังสองเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขกำลังสองลบตัวแปรกำลังสองเราจะใช้วิธีการแทนค่าตัวแปรนะครับตัวเลขกำลังสองลบตัวแปรกำลังสองเราจะใช้รูปแบบของไซน์เนาะนะครับเอาละวิธีทำนะครับเราจะใช้กระบวนการนะครับคือการ sub ตรีโกณนะครับก็คือเราพิจารณานะครับตัวเลขกำลังสองก็คือสามกำลังสองลบด้วย x กำลังสองนะครับจากตรงนี้เราจะกำหนดให้ x เท่ากับสาม ไซน์เซตา หลังจากที่ได้ x เท่ากับสาม ไซน์เซตาแล้วเราก็ diff x ทันทีเลยนะครับ dx ก็จะเท่ากับ diff sin ได้สาม cos เซตา d เซตาเนาะนะครับเพื่อให้ง่ายขึ้นเราจะแทนค่าตรีโกณในรูปแบบของสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยนะครับ ไซน์เซตาจะเท่ากับ x ส่วนสามถูกไหมนะครับเราก็ไปแทนค่าในสามเหลี่ยมมุมฉากดูนะครับ ให้มุมเซตานะครับอยู่ตรงนี้เนาะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ข้ามคือ x ฉากคือสามเนาะเพราะฉะนั้นด้านอีกด้านหนึ่งนะครับด้านชิดก็จะเท่ากับ square root ของด้านยาวกำลังสองลบด้านสั้นกำลังสองนะครับจะเป็น root ของเก้าลบด้วย x กำลังสองนะนะครับเราก็จะได้เป็น root ของเก้าลบด้วย x กำลังสองนะครับโอเคเราทำสามเหลี่ยมเก็บไว้อย่างนั้นก่อนเนาะเรามาพิจารณาโจทย์เราดีกว่านะครับจากโจทย์นะครับเขาถาม integrate x กำลังสองส่วนด้วย square root ของเก้าลบด้วย x กำลังสอง dx นะครับเราก็จะเปลี่ยนทุกที่ที่เป็น x นะครับ x หนึ่งตัวให้แทนค่าด้วยสาม sin เซตาเนาะงั้นข้างบนก็จะเป็นสาม sin เซตากำลังสองข้างล่างก็จะเป็น square root ของเก้าลบด้วยสาม sin เซตาทั้งหมดกำลังสองแล้ว dx นะครับ dx ก็จะมีค่าเท่ากับสาม cos เซตา d เซตาเนาะสาม cos เซตา d เซตาครับ เอาล่ะทีนี้ถึงเวลาเคลียร์แล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับข้างในนี้ square root ของเก้าลบด้วยเจ้าสาม sin เซตาทั้งหมดกำลังสองก็คือเก้าลบด้วยเก้าคูณกับ sin กำลังสองถูกไหมเราก็ดึงเก้าออกมานะครับเป็นตัวร่วมนะครับเป็นตัวร่วมก็จะกลายเป็น integrate สามเอ่อ sin เซตากำลังสองคูณกับสาม cos เซตา d เซตา ส่วนข้างใน square root นี้นะครับก็จะกลายเป็น square root ของ เก้า ดึง เก้า ออกมาจาก เก้า ก็เหลือ หนึ่ง เนาะลบด้วย เก้า ไซน์กำลังสองก็เหลือลบด้วยไซน์กำลังสองเซตานะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้าใครเคยเห็นแล้วเราจะรู้ว่าเจ้า หนึ่ง นะครับลบด้วยไซน์กำลังสองมันจะมีค่าเท่ากับ cos กำลังสองเซตาถูกไหมเอกลักษณ์ตรีโกณนะครับเราก็เลยได้ออกมาเป็นนะครับ integrate ข้างบนนี้นะครับก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เกิดจากการที่มันมี สามกำลังสองตรงนี้นะแล้วก็ สาม ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็เลยเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับก็คูณกันเนาะแล้วก็มีไซน์กำลังสองแล้วก็มี cos กำลังหนึ่งนะครับ d เซตาครับหารด้วยหารด้วยข้างล่างนะครับ root เก้าก็ได้ สาม ถูกไหมส่วน root cos กำลังสองก็จะเป็น cos เซตานะครับเราก็เลยตัด cos ข้างล่างได้ หนึ่ง ตัวแล้วก็ตัด สาม กับ ยี่สิบเจ็ด เหลือ เก้า นะครับเลข เก้า นี้คุณครูโยนออกไปข้างนอกเลยแล้วกันเนาะก็กลายเป็น เก้า integrate ของเหลือแค่อะไรครับเหลือแค่ไซน์กำลังสองเซตา d เซตาซึ่งการ integrate ไซน์กำลังสองเซตา d เซตานี้เป็นการ integrate ตรีโกณที่ยกกำลังของเจ้าไซน์เนี่ยเป็นเลขคู่นะครับเป็นกำลังเลขคู่เราก็ต้องใช้สูตรครึ่งของหนึ่งลบ cos สองเท่ามาช่วยนะครับก็เลยได้เป็น เก้า คูณกับ integrate ของครึ่งของหนึ่งลบด้วย cos สองเท่าก็เป็น cos สองเซตา d เซตาเนาะนะครับเอาล่ะเก้ากับหนึ่งส่วนสองก็เป็นเศษเก้าส่วนสองอยู่ข้างนอกครู integrate สองชิ้นด้วยกัน integrate ตัวแรกก็คือ integrate หนึ่ง d เซตาส่วนอันหลังก็คือลบด้วย integrate cos สองเซตา d เซตาคุณครูเปลี่ยน d เซตาเป็น d สองเซตาเลยจะได้เสร็จเนาะแน่นอนว่า diff สองเซตาได้สองก็ต้องหารไว้ถูกไหมนะครับหลังจากนั้นก็จะได้เป็นเก้าส่วนสอง integrate d เซตาได้เซตาครับส่วน integrate cos สองเซตาเนี่ยก็จะได้เป็น diff sin ได้ cos ถูกไหมก็จะกลายเป็น ได้ sin สองเซตานะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับบวกด้วยค่าคงที่สี่ sin สองเซตาเราไม่สามารถจะหาค่าคืนได้จากสามเหลี่ยมเนาะเพราะว่ามุมของสามเหลี่ยมเราเป็นเซตาเดี๋ยวเราจะใช้สูตร sin สองเซตาเท่ากับสอง sin เซตา cos เซตานะครับก็เลยได้เป็นอาจารย์แจกเก้าส่วนสองเข้าไปข้างในด้วยเลยนะครับก็จะกลายเป็น เศษเก้าส่วนสองเซตานะครับลบด้วยเศษเก้าส่วนสี่นะครับไซน์สองเซตานี้คุณครูเปลี่ยนเป็นสองไซน์เซตา cos เซตานะครับอันนี้เป็นสูตรของเอกลักษณ์ตรีโกณเนาะหลังจากนั้นเราก็สามารถแทนคืนนะครับให้กลับไปเป็น x ได้แล้วนะครับเป็นเก้าส่วนสองเซตาก็คือ arc sin นะครับของ x ส่วนสามถูกไหม ลบด้วย เก้า ส่วน สอง เนื่องจากว่า สี่ กับ สอง ตัดกันเนาะไซน์เซตากับคอสเซตาครูก็ใช้ข้ามฉากกับชิดฉากคูณกันเนาะข้ามฉากก็จะเป็น x ส่วน สาม ส่วนชิดฉากก็จะเป็น square root x เก้าลบ x กำลังสองส่วน สาม นะครับ บวกด้วยค่าคงที่ สี่ นะครับ